เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อช่วยรวบรวมข้อมูล เพื่อช่วยในการตัดสินใจในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น เรารวบรวมข้อมูลจากความน่าจะเป็นของแต่ละสำนักต่างๆ เราไม่ได้หลอกหรือลวงให้ผู้อื่นเข้าใจผิด ไม่สนับสนุนการพนันและสิ่งผิดกฎหมาย แนวทางที่นำเสนอเป็นเพียงแนวทางตัวเลขเท่านั้น
ใบแรกครับเป็นเลขนำโชคนะครับเป็นปกงวดประจำวันที่สองพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับ รอบนี้ให้เด่นหกกับเด่นแปด หกศูนย์ หกสอง หกห้า หกหนึ่ง แปดศูนย์ แปดสอง แปดห้า แปดหนึ่ง สามศูนย์ สามสอง สามห้า และก็สามหนึ่งนะครับ ใบต่อไปเป็นลาภผลพูนทวีครับรอบที่แล้วให้เด่นสองเด่นห้าเด่นเก้าเด่น เข้าเด่นเก้านะครับก็เก้าเจ็ดครับรอบนี้สำหรับสองพฤษภาคมนะครับ ให้เด่นสามเด่นหกเด่นแปด สามศูนย์ หกศูนย์ แปดศูนย์ สามสี่ หกสี่ แปดสี่ สามเจ็ด หกเจ็ด และก็แปดเจ็ดมานะครับสำหรับลาภผลพูนทวี แนวทางใบต่อไปนะครับเป็นแนวทางของแอดเกียรติศักดิ์นะครับรอบนี้สองพฤษภาคมนะครับให้ แปดสี่สองนะครับแล้วก็ตัวกันจะเป็นสี่เก้าแปดนะครับ ไปดูอีกใบหนึ่งนะครับมีทั้งหมดอยู่สามใบสามชุดนะครับ ชุดสองตัวจะเป็นแปดสี่ สี่แปด หนึ่งสองและก็สองหนึ่งนะครับ ใบสุดท้ายนะครับของแอดเกียรติศักดิ์ครับ ใบนี้นะครับเป็นชุดสองตัวเหนือใต้ครับให้แปดสี่ สี่แปด สี่เจ็ด เจ็ดสี่ แปดเจ็ด เจ็ดสอง สองหนึ่ง หนึ่งสองนะครับ ไปดูแนวทางใบต่อไปนะครับเป็นแนวทางของแอดบีวรรณานะครับรอบนี้ให้เด่นสองมาครับ สองสี่ สองหก นะครับแล้วก็จะตัวแถมมาอีกตัวหนึ่งนะครับจะเป็น เจ็ดสามสี่ครับ ใบต่อไปนะครับใบนี้ตัวเป็นตัวเน้นนะครับให้เด่นสามเม็ดเดียวสามสี่และก็จะมีชุด หกสามสี่ เจ็ดสามสี่มาครับ แนวทางใบต่อไปนะครับเป็นของแอด ท่านนี้นะครับให้ เจ็ดกับสี่นะครับเน้นเด่นเจ็ดนะครับอ่าเน้นเด่นสี่ครับขออภัย สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่เก้า เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดเก้านะครับตัวนี้จะเป็นสี่ หกแล้วก็เจ็ดหกนะครับเม็ดเดียวจะเป็นสี่เจ็ดครับ แนวทางใบต่อไปนะครับเป็นของคำแก้วครับคำแก้วให้เด่นใต้ล่างมาเด่นศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง และศูนย์ สองมานะครับขอบคุณสำหรับเจ้าของข้อมูลทุกๆข้อมูลด้วยนะครับ แนวทางใบต่อไปครับเป็นของเพชรอุดรนะครับให้เด่นใต้ล่างมาครับเป็นเด่นหนึ่งก็จะเป็นก็จะเป็นชุดศูนย์ หนึ่งครับ ใบต่อไปนะครับเป็นของอินซีนำโชคนะครับเด่นเหนือเด่นหกกับเจ็ดครับให้หก เจ็ด หก เก้า เจ็ด สี่และก็เจ็ด ห้ามานะครับส่วนใต้ให้เด่นห้ากับหกครับ ห้า หก ห้า เจ็ด หก สี่และก็หก ห้านะครับ ส่วนใบนี้เป็นแนวทางของเลขประชานิยมนะครับเป็นปกนะครับนำมาฝากครับเด่นศูนย์เด่นหนึ่งเด่นสามเด่นหก แล้วก็จะมีชุดสองตัวนะครับ ใบต่อไปครับเป็นนิตยสารเงินล้านนะครับเป็นปกเช่นเคยครับให้เด่นเจ็ดเด่นสามเด่นห้าเด่นจะเป็นเด่นเจ็ดกับสามครับเจ็ด หก เจ็ด เก้า เจ็ด สี่ เจ็ด แปด สาม หก สาม เก้า สาม สี่ สาม แปด ห้า หก ห้า เก้า ห้า สี่ และก็ห้า แปดนะครับแล้วก็จะมีชุดสองตัว ทางด้านล่างนะครับนำมาฝากครับ ส่วนใบนี้จะเป็นแนวทางของนิตยสารมหาลาภนะครับเป็น ใบนี้เป็นปกนะครับ ก็จะมีเด่นสามกับเด่นศูนย์มาครับ สาม ศูนย์ สาม สอง สาม ห้า ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ ห้า ศูนย์ เจ็ดนะครับแล้วก็ชุดสามตัว ศูนย์ เก้า สาม ห้า ศูนย์ หก สี่ หนึ่ง สาม และ สาม ห้า แปด ใบต่อไปครับไปดูใบนี้ครับเป็นเลขคัมภีร์หวยนะครับ ของอาจารย์พลขอนแก่นนะครับให้เด่น แปดรองห้ามาครับแปด ศูนย์ แปด สอง แปด เจ็ด แปด สาม แปด หนึ่ง ห้า ศูนย์ ห้า สอง ห้า เจ็ด ห้า สาม และก็ห้า หนึ่งนะครับในวงกลมจะเป็นตัวเน้นนะครับก็จะเป็น เจ็ด แปด สี่ เจ็ด ห้า เจ็ด เจ็ด แปด สาม เจ็ด ห้า สาม เจ็ด แปด หนึ่ง เจ็ด ห้า หนึ่งครับ เจ้าพ่อมหาลาภนะครับให้เด่นแปดรองสามกับสองครับ มีชุดสองตัวและก็ชุดสามตัวนำมาฝากนะครับชุด เหนือใต้นะครับ ใบต่อไปครับเป็นฟันธงนะครับรอบนี้ให้เด่นศูนย์กับสามมาครับศูนย์ สอง ศูนย์ ห้า ศูนย์ แปด สาม แปด สาม เจ็ด สาม หกนะครับก็ตัวตัวเด่นจะเป็นห้า สาม ห้า หนึ่ง สอง ห้า สาม หนึ่ง แปด ห้า สอง ศูนย์ ห้านะครับรองหนึ่งกับสองครับ พุทธคุณเลขเหล็กไหลนะครับ เด่นศูนย์รองสองครับศูนย์แปด ศูนย์สาม ศูนย์ห้า ศูนย์หนึ่ง อ่า ศูนย์เก้า หนึ่งศูนย์ หนึ่งสาม หนึ่งห้า หนึ่งเก้า สองแปด สองสาม สองห้า สองเก้าครับชุดเหนือใต้ ก็จะมีชุดสามตัวอีกชุดหนึ่งนะครับจะเป็นเจ็ดศูนย์สาม เจ็ดศูนย์เก้า หนึ่งสองแปด หนึ่งสองสาม แนวทางเป็นของอาจารย์บุญหลายนะครับ ใบต่อไปเป็นมหา เลขธงชัยนะครับให้เด่นสี่รองหกครับ สี่สาม สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่เจ็ด สี่แปด ห้าสาม ห้าศูนย์ ห้า หนึ่ง ห้าเจ็ด ห้าแปด หกสาม หกศูนย์ หกหนึ่ง หกเจ็ด และก็หกแปดนะครับ แนวทางใบต่อไปนะครับ ใบนี้จะเป็นฟ้าประธานนะครับให้เด่นเก้ารองเจ็ดครับ เก้า สาม เก้า ศูนย์ เก้า แปด เก้า สี่ หก สาม หก ศูนย์ หก แปด หก สี่ เจ็ด สาม เจ็ด ศูนย์ เจ็ด แปด และก็เจ็ด สี่นะครับเป็นชุดเหนือใต้ของ แนวทางของรัตติการณระนองครับ ใบต่อไปนะครับเป็นใบท้ายเล่มนะครับเป็นเส้นทางรวยให้เด่นแปด แปด ศูนย์ แปด เก้า เซียนนะครับเลขเหนือเซียนครับให้เด่นศูนย์ ศูนย์ ห้า ศูนย์ หก ศูนย์ เก้า เลขพ่อแก่นะครับให้เก้ากับหก เก้า เจ็ด หก ห้า สาม ศูนย์ ห้า สาม หก สาม เก้า หก ศูนย์ เจ็ด เก้าครับ ใบต่อไปครับเป็นฟ้าสั่งรวยนะครับให้เด่นสอง สอง เก้า หก สอง สาม สอง ห้า สอง เก้า เลขด่วนเด่นหนึ่งครับ หนึ่ง สอง หนึ่ง ห้า หนึ่ง เก้า และก็ศูนย์ หนึ่ง ห้า มหารวยครับเด่นสี่เด่นห้าเด่นแปด สี่ หนึ่ง แปด เจ็ด ห้า หก สาม เก้าครับ ใบต่อไปครับเป็นอาจารย์ เทพสถาพรนะครับให้เด่นห้ากับเด่นสาม ห้า สาม ห้า แปด ห้า สอง เจ็ด หก สาม ศูนย์นะครับแล้วก็ฟันธงเจ็ดครับเจ็ด หนึ่งและ เจ็ด หนึ่ง เจ็ด สามและเจ็ด หกครับ